สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับนักดาบสามคนที่อาจจะได้ต่อสู้กันในอนาคต ซึ่งนั่นก็คือโซโลมีฮอคแล้วก็นาสึจูโร่ที่ทั้งสามคนนี้น่าจะมีบทบาทในศึกสุดท้าย และมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาทั้งสามคนเนี่ยจะได้ต่อสู้กันในศึกนั้นแต่เพียงแค่ว่าใครนั้นจะได้ต่อสู้กับใครนะฮะ และความฝันที่โซโลนั้นอยากจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งโลกเนี่ยมันจะเป็นจริงตอนไหนและเขานั้นจะต้องจัดการใคร เพื่อที่เขานั้นจะได้ขึ้นเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกกันแน่ ซึ่งก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าเนื้อเรื่องวันพีชในปัจจุบัน มันเป็นเรื่องราวที่เราจะได้เห็นนะว่าในตอนนี้เนี่ยมันได้เข้าสู่เนื้อหาในภาคสุดท้ายและเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยมากขึ้น และในตอนนี้เราก็จะได้เห็นว่าผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขานั้นเริ่มมีบทบาทและก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวกันแล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าเราก็จะได้เห็นนะว่าล่าสุดเนี่ยหนึ่งในห้าผู้เฒ่าแซเทิร์นเขานั้นก็ได้เดินทางมาที่ เอ เค ด้วยตัวเองอย่างที่เราเห็นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ห้าผู้เฒ่าคนอื่นนั้นจะได้มีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่มันแปลกประหลาดอะไรขนาดนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็เลยมีโอกาสสูงมากที่นาสึโจโร่นั้นจะได้มีการเคลื่อนไหวและเขาเนี่ยจะออกมาจัดการอะไรบางอย่างเหมือนกับแซเทิร์นเพราะว่าในตอนนี้เรื่องราวเกี่ยวกับมีฮอคมันก็จะมีเรื่องราวที่เราจะได้เห็นนะว่าเขานั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวเหมือนกันเพราะว่าในตอนนี้มีฮอคนั้นก็ได้อยู่กลุ่มคอร์กิลซึ่งกลุ่มคอร์กิลพวกเขานั้นก็จะเป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นมาเพราะพวกเขาต้องการจะสร้างประเทศโดยที่ไม่มีรัฐบาลโลกนั้นเข้ามายุ่งเกี่ยวใช่ไหมฮะแต่ว่าในตอนนี้กลุ่มคอร์กิลนั้นก็ได้ทำเรื่องใหญ่ไว้เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ทำการตั้งค่าหัวเราฐานเรือและดูเหมือนพวกเขานั้นจะตั้งตัวเป็นศัตรูของรัฐบาลโลกชัดเจนนะฮะ และที่สำคัญที่สุดคอร์กิลในปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนพวกเขานั้นก็จะเข้าร่วมศึกในการชิงวันพีชอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ชัดเจนนะว่าในตอนนี้คอร์กิลพวกเขานั้นคือกลุ่มที่เป็นปัญหารัฐบาลโลก และมันก็น่าสนใจนะว่ากลุ่มคอร์กิลเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์เหมือนกับเอ็กเฮดนั่นคือมีห้าผู้เฒ่านั้นลงมาจัดการเรื่องราวพวกเขาหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนั้นนั้นเกิดขึ้นจริงมันก็จะไม่น่าแปลกใจนะว่าห้าผู้เฒ่านาสึจูโร่เขานั้นจะลงมาต่อสู้ด้วยตัวเองเพราะคอร์กิลเนี่ยมีนักดาบอันดับหนึ่งอยู่ที่นั่นซึ่งก็คืออดีตเจเทพเจ้าสลัดมีฮอค ส่วนทางด้านกลุ่มจักรพรรดิหมวกฟางในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าโซโลนั้นก็จะมีความสามารถที่มากขึ้นแถมเขานั้นก็เก่งขึ้นทุกวันแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยโซโลนั้นก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งและสักวันหนึ่งลูฟี่นั้นก็ต้องไปยังราฟเทลเพื่อไปตามหาสมบัติลับวันพีชและสุดท้ายและการต่อสู้กับห้าผู้เฒ่าแล้วก็ท่านอีมเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้นะฮะมันก็เหมือนกับว่าในเรื่องนั้นได้มีการปูไว้แล้วนะว่าโซโลเขานั้นมีโอกาสสูงมากที่จะได้ต่อสู้กับนาสุจิโร่หลังจากนี้ และจากเรื่องราวพวกนี้เราก็จะได้เห็นนะว่าในสงครามใหญ่และว่าการต่อสู้หลังจากนี้เนี่ยทั้งโซโลมีฮอคแล้วก็นาสุจิโร่พวกเขานั้นมีโอกาสสูงมากที่จะได้ปะทะกันแต่เพียงแค่ว่าในช่วงท้ายนั้นมีเรื่องราวที่โซโลเนี่ยเขานั้นจะได้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกใช่ไหมฮะ มันก็เลยกลายเป็นปัจจัยหลักนะว่าการต่อสู้ทั้งสามคนนี้เนี่ยมันจะต้องมีผลกระทบต่อเรื่องราวของโซโลแน่นอน เพราะว่าสมมติว่าหลังจากนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่มีฮอคและก็นาสุจิโร่นั้นได้ต่อสู้กันและในศึกครั้งนั้นนาสุจิโร่นั้นเป็นฝ่ายชนะขึ้นมาเนี่ยเรื่องราวนั้นก็จะเปลี่ยนไปในทันทีเพราะในตอนนั้นนาสุจิโร่นั้นอาจจะได้ชื่อว่าเป็นนักดาบอันดับหนึ่ง และนั่นก็จะหมายความว่าหลังจากนี้โซโลเนี่ยเขานั้นก็จะต้องเอาชนะนาสึจูโร่เพื่อที่เขานั้นจะได้ขึ้นเป็นนักดาบอันดับหนึ่งโลกใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดกับการในการต่อสู้หลังจากนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเหตุการณ์ที่นาสึจูโร่หรือว่ามีฮอคนั้นต่อสู้กันหรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่โซโลแล้วก็มีฮอคพวกเขานั้นร่วมมือกันในการต่อสู้ห้าผู้เฒ่าแล้วก็จัดการนาสึจูโร่ขึ้นมาเนี่ยเรื่องราวในตอนนั้นก็จะกลับกลายเป็นแบบเดิมนั่นคือโซโลเขานั้นจะต้องต่อสู้และเอาชนะมีฮอคให้ได้เพื่อที่เขานั้นจะได้กลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกหลังจากนั้น แล้วจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าโซโลมีฮอคนาสึจูโร่นักดาบทั้งสามคนนี้ในภาคสุดท้ายของวันพีชเนี่ยพวกเขาทั้งสามคนนั้นมีความเกี่ยวข้องกันและก็จะมีโอกาสสูงมากที่ทั้งสามคนนั้นจะได้ต่อสู้กันในศึกสุดท้ายแต่เพียงแค่ว่าใครนั้นจะได้ต่อสู้กับใครแล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยใครกันที่จะเป็นนักดาบคนสุดท้ายที่โซโลนะฮะจะได้ก้าวข้ามไปแล้วก็กลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งโลก โอเคและเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ